อดีตนางแบบดังโอเด็ตป่วยหนักอาเจียนไม่หยุดจนกระเพาะบีบ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนเพจดาราภาพยนตร์ได้ออกมาเรื่องราวของอดีตนางแบบดังโอเด็ต เฮนเรียต แจ็คโคมิน วัย 39 ปีนางแบบลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสที่ผันตัวไปใช้ชีวิตในต่างแดน ที่ไม่นานนี้เธอได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองขณะนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลที่ประเทศอินโดนีเซีย โดยเธอยังเล่าว่ามีอาการตาอักเสบปวดหัวมาก anxiety รุนแรงมากหัวเหวี่ยงไม่หยุด กระเพาะบีบเพราะอาเจียนไม่หยุดอาการตอนนี้คือตาอักเสบปวดหัวมาก anxiety รุนแรงมากหัวเหวี่ยงไม่หยุด กระเพาะบีบเพราะว่ายังอ้วกไม่หยุดต้นเรื่องจริงๆนี่ยาวหน่อยนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าโอเด็ตชวนอาลีไปซื้ออาหารอินโดข้างทางมาลองทานกันเพราะข้างๆพลาซ่าอินโดนีเซียเขามีสตรีทฟู้ดที่ขายตอนกลางคืนแล้วคนไปทานกันเยอะมากตั้งแต่ย้ายมาอยู่อินโด 3 ปีครึ่งเด็ดเคยทาน สตรีทฟู้ด ครั้งเดียวที่บาหลีแล้วตอนนั้นก็ท้องเสียแต่มาที่จาการ์ตาก็เลยอยากลองอีกครั้งเพราะเห็นคนทานกันเยอะ ทานเสร็จประมาณตีหนึ่งพอสักตีสามถึงสี่เริ่มมีอาการคันยิบยิบรอบตัว ชั่วโมงถัดมาก็เริ่มอาเจียนแล้วก็อาเจียนไม่หยุดเริ่มปวดหัวเริ่มบ้านหมุนเริ่มเจ็บหน้าอกปวดท้อง พยายามจะนอนก็นอนไม่ได้จนในที่สุดตัดสินใจไปโรงพยาบาลตอนเช้าเล่าอาการทุกอย่างให้หมอฟังคุณหมอบอกว่า You have food poisoning อาหารเป็นพิษแต่ทำไมรอให้อาการเป็นหนักขนาดนี้ถึงมาก็จับขึ้นเตียงฉีดยา ให้น้ำเกลือให้ยาเยอะมากระหว่างที่หมอรักษาอยู่นั้นเด็ดก็อาเจียนไปตลอดเวลา คุณพยาบาลก็น่ารักมากมาคอยลูบหลังรวบผมให้ตอนนี้อาการดีขึ้นมากแล้วค่ะบ่ายๆก็คงกลับบ้านได้ โอเด็ตขอขอบคุณทุกคนนะคะทั้งที่ส่ง message และโทรศัพท์มาแต่โอเด็ตยังคุยไม่ค่อยไหวนะคะเพราะยังเหนื่อย อยากการอาเจียนแล้วก็ยังไม่ค่อยมีแรงขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกๆท่านนะคะที่ยังรักและเอ็นดูโอเด็ตอยู่เสมอ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะขอบคุณจากใจค่ะ